You always in a mood, fucking around acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Oh my God, why shawty tryna test me? To turn up in the back of the jet stream. Candy club, but she trying to arrest me, lying to impress me, dying to forget me.
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Intouch FF กันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวปืนที่ถืออยู่เลยนะครับ ก็เป็นในส่วนของ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปรีวิวปืนนั้นเรามีของที่แถมจากการเติมเงินด้วยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของระเบิดตัวนี้นะครับ เพียงแค่เติม เก้าสิบเก้า เพชรเท่านั้นนะครับ แถมเอาเพชรไปใช้อย่างอื่นได้ด้วยนะครับ แล้วก็กล่องบอลสองกล่องเลยนะครับ เป็นกล่องใหม่นะ เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูนะครับว่าเราจะได้เป็นอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเปิดกล่องบอลนะครับ เรามาในส่วนของที่เด็ดของเรากันเลยดีกว่านะครับ เอ็ม พี ไฟว์ Spinning Bird นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะออกยากหรือออกง่ายนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าเก้าเพชรเราจะได้หรือเปล่านะครับ น่ะเกลือตามสเต็ปนะครับ เดี๋ยวเอาแบบการันตีเลยดีกว่านะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งแรกครับ การันตีได้แน่ๆรอบนี้นะครับ นี่ได้สเก็ตบอร์ดแน่ๆครับ โอเค เอามา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชร รอบนี้แน่นอนไอวอลนะครับ โอเค รอบสุดท้ายแล้วนะครับ แน่นอนนะครับ มันต้องได้อยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของปืนกันเลยดีกว่าเนาะ โอเคนะครับ วันนี้ก็หมดไปทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอาวุธปืนกันเลยดีกว่าเนาะ ก็จะเป็นในส่วนของ เอ็ม พี ไฟว์ ตัวนี้นะครับ เป็นแบบของแรด้วยนะ เออกดสวมใส่ไปเลยนะครับ ส่วน status นี่ก็จะใกล้เคียงกับอันเก่านะครับ แต่ว่าอันเก่านี่จะเป็นบวกของ magazine ส่วนอันนี้จะเป็นบวกของระยะแทนนะครับ ผมว่าตัวใหม่ค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับ แต่ว่าใครมีลั่นแล้วก็ซื้อเก็บไว้ก็ได้นะครับ มันเป็นของ rare ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สวยมากๆเลยนะครับ นี่มาอยู่หน้าล็อบบี้แล้วโคตรสวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมเล่นกิจกรรมตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มันเป็นกิจกรรมอันนี้เดี๋ยวผมข้ามไปเลยนะครับ
Two hours later.
ไต่ไปอีกทีนึง ร่วงนะครับ ตัวสุดท้ายแล้วดูซิว่าของรางวัลจะเป็นอะไรเอ่ย เปิดมาได้ตั๋วมาห้าใบนะครับ ส่วนบอร์ดนี่ยังไม่ได้นะ โอ้โห อย่างชอบเลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนของ Diamond Royale นะครับ ใครอยากให้ผมรีวิวนี่ก็ต้องคอมเมนต์ไว้ด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวให้นะครับ ขอเป็นแบบทยอยละกันนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของกล่องนี้นะครับ เปิดไปก่อนหนึ่งกล่องนะครับ เปิดไป เรียบร้อยได้กางเกงมาสองตัวเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของกางเกงกันบ้างดีกว่านะครับ กางเกงบอลนะสองตัวนี้นะครับ โอ้ เข้าพอดีเลยนะครับ นี่อย่างแจ่ม เดี๋ยวเราไปเล่นโหมด สี่สี่ กันเลยดีกว่านะครับ วันนี้เป็นวันปั๊มทัวร์ด้วยนะครับ คือมีคนตายเกินกาดโดยที่ไม่ต้องฆ่านะครับ หึ จะงัดหัวเหรอ หัวแตกไปดิ เอาปืนมาให้ผมงัดดีกว่า โอเคนะครับ เราไม่ได้ซื้อปืนแต่เราปล้นปืนมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว หาอีกคนหนึ่งดีกว่านะครับว่าเขาอยู่ไหนนะครับ นี่เดินออกไปฝั่งด้านหน้าแล้วนะครับ เรียบร้อยเพื่อนเก็บไปที่เรียบร้อยนะครับ ตานี้นะครับเราก็ซื้อในส่วนของ เอ็ม พี ไฟว์ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปืนหลักของเราเลยนะ ท่านผู้ชมดูนี่เลยนะครับ เอฟเฟกต์หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย ท่านผู้ชมคิดว่ามันคุ้มค่าไหมนะครับ แล้วก็เป็นของ rare ด้วยนะครับ ของ rare ส่วนใหญ่นี่ที่ผมสังเกตมาคือมันจะบวกเป็นในส่วนของ damage นะครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ ตัวนี้เพราะว่า เอ็ม พี ไฟว์ ปกติมัน ยิงไม่ค่อยแรงนะครับ แล้วส่วนในความลั่นนี่คือใส่ของแต่งทองมันก็อาจจะลั่นเร็วขึ้นนะครับ ก็อาจจะไม่ได้มีผลเท่าไหร่นะ เขาจะเข้าอีกฝั่งหรือเปล่า เรียบร้อยหัวแตกไปก่อนนะครับ ยิงบอทตายไปแล้วรู้สึกภาคภูมิใจ ยิงแรงอยู่นะเมื่อกี้นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เลยนะครับ ปกติถ้ายิงมันจะไม่ถึงนะครับ จะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ท่านผู้ชมคิดว่ามันควรไหมก็ไปซื้อได้นะครับ แต่ว่าผมว่าถ้าเกิดใครมีลั่นแล้วก็ไม่อาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะ เพราะว่า ลั่นเนี่ยมันจะยิงหัวได้หลายเม็ดกว่านะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าท่านผู้ชมแบบงัดหัวติดยากเงี้ยท่านผู้ชมซื้ออันนี้ไปก็ได้นะ เพราะว่ามันแบบติดหัวเม็ดนึงเนี่ยมันก็เกือบตายได้นะครับ หรือว่าต่อให้อีกฝั่งหนึ่งใส่เกราะเงี้ยมันก็ damage แรงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมคิดว่าแบบดึงหัวเก่งๆนะครับ แนะนำเป็นปืนลั่นนะครับ เพราะว่าปืนลั่นเนี่ยมันจะยิงหัวได้หลายเม็ดกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อเลยดีกว่านะครับ วันนี้ก็เล่นชิวๆเนาะ เพราะว่าอีกฝั่งนึงเขาปั๊มทัวร์นะครับ ฝั่งเราก็มีคนปั๊มทัวร์นะครับ อันนี้เราไม่ต้องแบบกลัวอะไรเลยนะครับ เรียบร้อยหัวแตกไปก่อนเลยละกัน เอ้ยเอ้ย ข้างๆนะครับ ข้างๆนะ เอ ดับเบิลยู นะเมื่อตะกี้ เฮ้ยเพื่อนผม เกือบไปแล้ว นึกว่าเพื่อนผมจะร่วง ซื้อเป็น เอ็ม พี ไฟว์ คู่ไปเลยนะครับ ให้มาดูความสวยงามที่แท้จริงของมันเลยนะครับ ว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ โคตรจะเท่เลยนะครับ เท่กว่านี้คงไม่มีอีกแล้วนะครับ แต่ผมว่าในส่วนของ เอ็ม พี ไฟว์ กับ ยู เอ็ม พี นี่ก็ต้องแล้วแต่นะครับ แต่ว่าผมชอบเป็นส่วนของ ยู เอ็ม พี มากกว่านะครับ เขาฆ่าตัวตายแล้วอ่ะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ให้มาดูเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ รีวิวไปหลายกิจกรรมแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.